รายชื่อประเทศที่ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ใกล้จะสมบูรณ์มากขึ้นแล้ว และฟีฟ่าได้ทำการจับสลากแบ่งกลุ่ม เพื่อกำหนดกลุ่มการแข่งขันเบื้องต้นสำหรับทัวร์นาเมนต์ที่จะจัดขึ้นในสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก โดยรูปแบบใหม่ที่อนุญาตให้มีผู้เข้าร่วม สี่สิบแปด ทีม ทำให้ประเทศต่างๆ มีโอกาสเข้าร่วมมากขึ้น เปิดโอกาสให้นักเตะหลายคนได้ประเดิมสนามในเวทีฟุตบอลที่ทรงเกียรติที่สุดในโลก การแข่งขันครั้งนี้มีความพิเศษตรงที่นักฟุตบอลชั้นนำหลายคน ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในระดับสโมสร ในที่สุดก็มีโอกาสได้แสดงฝีมือในรายการแข่งขันที่จัดขึ้นทุก สี่ ปีนี้ หลังจากที่ประเทศของพวกเขาผ่านเข้ารอบ หรือหลังจากที่พวกเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนทีมชาติของตน หนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองที่สุดในรายชื่อผู้เล่นหน้าใหม่คือเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าชาวนอร์เวย์รายนี้ได้รับการยกย่องมานานแล้วว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่าเกรงขามที่สุดในยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม โอกาสที่จะได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกไม่เคยมาถึงเขาเลย นั่นเป็นเพราะนอร์เวย์ไม่สามารถผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกได้หลายครั้ง สถานการณ์เปลี่ยนไปในที่สุดเมื่อฮาแลนด์พร้อมด้วยนักเตะรุ่นใหม่ของนอร์เวย์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดรอบคัดเลือก เขาได้กลายเป็นเครื่องจักรทำประตูหลักของประเทศ และมีบทบาทสำคัญในการพานอร์เวย์กลับสู่ฟุตบอลโลก หลังจากห่างหายไปหลายสิบปี ด้วยผลงานที่ไม่มีใครหยุดได้นั้น ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาทำประตูไปแล้วกว่า ยี่สิบ ประตูในฤดูกาลนี้ ฮาแลนด์จะเป็นแกนหลักในการโจมตีของนอร์เวย์อย่างแน่นอน เว้นแต่จะได้รับบาดเจ็บ ตำแหน่งตัวจริงของเขาจะไม่มีใครโต้แย้งได้แฟนฟุตบอลต่างตั้งตารอที่จะได้เห็นว่าเขาจะทำผลงานอย่างไรในเวทีที่ใหญ่กว่านี้ เผชิญหน้ากับแนวรับของประเทศมหาอำนาจ และทดสอบความสามารถของเขาในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูงที่สุดในโลก นอกจากฮาแลนด์แล้วยังมีลามีนยามาน หนึ่งในนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์สูงที่สุดเท่าที่สเปนเคยมีมา ได้รับความสนใจอย่างมากเช่นกันแม้จะมีอายุยังน้อย แต่ยามานก็สามารถก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของลาฟูเรียโรฮา และแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางเทคนิคที่ยอดเยี่ยม ทั้งในระดับสโมสรและระดับทีมชาติ เขาเป็นที่รู้จักในด้านความคิดสร้างสรรค์ ความเร็ว ทักษะการเลี้ยงบอลที่น่าประทับใจ และวิสัยทัศน์ที่ล้ำหน้าเกินกว่าวัยของเขา สเปนมีความหวังสูงกับพัฒนาการที่รวดเร็วของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆของเขาที่บาร์เซโลนา และประสบการณ์ที่เขาได้รับในระดับสูงสุด ด้วยจำนวนประตูที่ยิงให้ทีมชาติไปแล้วหลายประตู ยามานจึงแทบจะแน่นอนจะได้รับการเลือกติดทีมชาติไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก หากเขายังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีเยี่ยมต่อไป ผลงานของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้มีศักยภาพที่จะเปิดบทใหม่ในอาชีพการงาน และดึงดูดความสนใจจากผู้ชมทั่วโลกที่กำลังมองหานักเตะรุ่นใหม่ที่จะสืบทอดตำนานของยุคก่อนๆ จากอังกฤษ เอเลียต แอนเดอร์สัน คือหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดในรายชื่อผู้เล่นหน้าใหม่ที่ได้ประเดิมสนามในฟุตบอลโลก แอนเดอร์สันเคยเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์ในระดับเยาวชน แต่หลังจากนั้นตัดสินใจเปลี่ยนมาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ การตัดสินใจของเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสาธารณชนอังกฤษ เนื่องจากมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้แสดงถึงพัฒนาการที่รวดเร็วในสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เขาเข้าร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบสี่ และได้ก้าวขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ที่มีทักษะการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม ความนิ่งในการครองบอล และสายตาที่เฉียบคมในการอ่านเกม ผลงานเช่นนี้ดึงดูดความสนใจของโค้ชทีมชาติอังกฤษ และทำให้เขามีโอกาสที่ดีในการเสริมความแข็งแกร่งของแดนกลางทีมได้ เนื่องจากอังกฤษเต็มไปด้วยนักเตะชื่อดัง การมีแอนเดอร์สันอยู่ในทีม จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการสร้างทีมใหม่ยังคงดำเนินต่อไป และนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ย่อมมีโอกาสเติบโตตราบใดที่พวกเขาสามารถแสดงถึงคุณภาพของตนเองได้ โคพาเมอร์เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นทีมชาติอังกฤษที่ถูกคาดการณ์ว่าจะได้ประเดิมสนามในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก หลังจากย้ายไปเชลซี พาเมอร์ก็กลายเป็นส่วนสำคัญของโครงการสร้างทีมใหม่ที่เน้นผู้เล่นอายุน้อย เกมการเล่นที่ฉลาดและหลากหลายของเขาทำให้เขาโดดเด่นในตำแหน่งเกมรุกหลายตำแหน่ง เขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรุก วิง หรือแม้แต่กองหน้าตัวที่สอง ขึ้นอยู่กับความต้องการทางแท็กติก ในฤดูกาลนี้เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ทั้งการทำประตูและการแอสซิสต์ทำให้โค้ชทีมชาติยากที่จะมองข้ามเขาไปได้ หากเขารักษาฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอไปจนถึงการแข่งขันฟุตบอลโลก พาเมอร์มีโอกาสสูงที่จะได้ลงเล่นในฟุตบอลโลก และกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มความหลากหลายของเกมรุกของอังกฤษ ในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง ลุยส์ ดีอาซจากทวีปอเมริกาใต้ เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จะประเดิมสนามในฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรก นักเตะชาวโคลอมเบียรายนี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในปีกตัวรุกที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกฟุตบอล ความเร็ว ทักษะการเลี้ยงบอลที่ดุดัน และสายตาที่เฉียบคมในการมองหาโอกาส ทำให้เขากลายเป็นภัยคุกคามอย่างมากต่อแนวรับของทีมคู่แข่ง หลังจากสร้างความประทับใจในยุโรป และเล่นให้กับลิเวอร์พูล เขาได้พัฒนาฝีมือและนำประสบการณ์อันล้ำค่ามาสู่ทีมชาติโคลอมเบีย ซึ่งการันตีการผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แล้ว โดยสถิติการทำประตูและการแอสซิสต์ที่สูงในฤดูกาลนี้ เขาเป็นเสาหลักสำคัญของประเทศในการบรรลุเป้าหมายของการผ่านเข้ารอบต่อไป การปรากฏตัวของเขาในฟุตบอลโลกครั้งนี้ เพิ่มมิติที่แตกต่างออกไป เขาเป็นผู้เล่นที่พัฒนาฝีมือในสภาพแวดล้อมฟุตบอลของอเมริกาใต้ แต่ปรับตัวเข้ากับความต้องการของฟุตบอลยุโรปมาดัมบัสเตได้ การมีฮาแลนด์ ยามาน แอนเดอร์สัน พาเมอร์ และตัวเขาเองอยู่ในกลุ่มนักเตะระดับดาวดังแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นี้ จะเป็นเวทีที่น่าตื่นเต้นสำหรับการฟื้นฟูวงการฟุตบอลโลกอย่างแน่นอน แต่ละคนมีเรื่องราว บุคลิก และสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน ทำให้การแข่งขันมีความน่าสนใจมากขึ้น นอกจาก ห้า คนนี้แล้ว ยังมีผู้เล่นอายุน้อยอีกหลายคนที่จะประเดิมสนาม แต่ผู้เล่น ห้า คนนี้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ เพราะผลงานในระดับสโมสรทำให้พวกเขามีคุณสมบัติพร้อมที่จะแข่งขันในระดับสูงสุดแล้ว การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นี้ ไม่ใช่แค่การแข่งขันระหว่างประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ฝีมือของนักฟุตบอลรุ่นใหม่ ที่จะกำหนดทิศทางของวงการฟุตบอลโลกในอีกหลายปีข้างหน้า ประชาคมโลกต่างรอคอยอย่างใจจดจ่อว่า นักเตะหน้าใหม่เหล่านี้จะแสดงฝีมือได้อย่างไร ภายใต้แรงกดดันมหาศาลของการแข่งขันฟุตบอลโลก บรรยากาศของสนามกีฬาขนาดใหญ่ในอเมริกาเหนือ และความคาดหวังอันสูงส่งของแฟนบอลแต่ละชาติ หากพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ก็เป็นไปได้ว่าชื่อเหล่านี้จะถูกจดจำเป็นไอคอนใหม่ของวงการฟุตบอลโลกหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลง ดังนั้น ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นี้จะไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองที่จัดขึ้นทุก สี่ ปีเท่านั้น แต่ยังเป็นก้าวสำคัญสำหรับผู้เล่นที่จะเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของพวกเขาในการแข่งขันระดับสูงสุดนี้ด้วย พวกเขามาพร้อมกับผลงานที่น่าประทับใจ ประสบการณ์จากลีกชั้นนำระดับโลกทั้งหมด และความทะเยอทะยานอย่างมากที่จะนำเกียรติยศมาให้ประเทศของตน และถ้าชอบบทวิเคราะห์นี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกมากขึ้น ขอบคุณที่รับชมครับ